สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ Double T นำรถดีๆมาให้ทุกท่านชมอีกแล้วครับ วันนี้ผมเอา MG ZS รุ่น X ท็อปสุดในตลาด นี่คือรถที่ขายดีที่สุดใน MG มาเชิญชมกันครับว่ารถคันนี้มันดีมันเจ๋งยังไงทำไมคุณถึงคู่ควรเชิญชมกันครับ ตัวรถที่ผมได้มานี่คือตัวท็อปที่สุดครับของ MG เป็นรุ่น X ครับผม เป็นรถที่ขายดีมากๆ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เปิดตัวปี สองพันสิบเจ็ด ครับ การมาของ MG ZS นั้นถือเป็นเรื่องที่ฮือฮาอย่างมากครับ เนื่องจากว่าราคาที่เข้ามาเปิดในตลาดถือว่าว้าวสุดๆ MG เลือกใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ พร้อมในส่วนของระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ ระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็ม สีที่ผมได้มาเป็นสีแดงครับ รถคันนี้สภาพสวยมากๆ การันตี สีเดิมทุกชิ้นครับ ไม่เคยได้ทำสีเลย แล้วก็ไมล์น้อยด้วยครับคันนี้ ไปไปดูกันภายในรถ กระจกด้านข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ โอเค เปิดแผงประตูมาด้านขวาเป็นในส่วนของที่อยู่ของกระจกไฟฟ้า ที่ล็อกกระจกไฟฟ้า ปุ่มล็อกรถ หรือกดล็อกรถ ลองสตาร์ทกันดูครับ โอเค
ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง
นะมีในส่วนของคำสั่งเสียง Welcome ต่างๆ รถยนต์คันนี้ณวันที่ถ่ายทำระยะทางเพียงแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันนั้นจัดเต็มครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันด้วย ตัวรถคันนี้มีในส่วนของการแจ้งเตือนลมยางอีกด้วยครับ ให้ดู น้ำมันในถังวิ่งในเท่าไหร่ แจ้งหมด trip A trip B แจ้งเตือนลมลมยางหน่วยเป็นปอนด์อ่าโทษทีครับหน่วยเป็นบาร์ หน้าจอ เจ็ด นิ้วครับ ก็รองรับในส่วนของระบบนำทางต่างๆ มีระบบ iSmart Call Center ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ในรถโทรออกได้ ห้าสิบ นาทีต่อเดือน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นระบบควบคุมปรับอากาศทั้งหมด เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ P R N D S แล้วก็โหมดสปอร์ต เหนือศีรษะ เป็นในส่วนของกระจกแต่งหน้าด้านซ้ายที่บัง แล้วก็กระจกแต่งหน้าด้านขวาที่บังแดดมีทั้งสองข้างเลย แล้วก็ตัวรถเองก็จะมีเรื่องของหลังคาสลูปด้วยเช่นเดียวกันครับ ใหญ่ที่สุดในตลาดนี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเดิมมีการติดฟิล์มด้วยครับ แต่จริงๆแล้วตัวกระจกนี้ครับ มันจะมีการเป็นกระจก ยู วี อยู่แล้ว สามารถกระดกได้ ปิดเปิดอย่างนี้ได้ โอเค เพิ่มความสว่างครับ ที่จับด้านซ้ายด้านขวา ระบบ แอร์แบ็ก เป็นมาตรฐาน หก ใบครับ คอนโซลตรงกลาง ลูกค้าท่านเดิมใส่ใจมากครับ ก็ให้ในส่วนของการอุปกรณ์เพิ่มเติมมีหัวเกียร์แบบ Kevlar โลโก้ Kevlar ต่างๆ ให้มาครบเลย โอเค ไปดูด้านหลังกันดีกว่า มีปรับความสูงต่ำของไฟหน้ารถด้วยนะครับ กระจกปรับไฟฟ้า ด้านหลัง ด้านหลังกว้างครับ ผมว่าเป็นรถที่ไม่แคบอะ เป็นรถ B segment ที่กว้างมากเลย ส่วนตัวผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรครับ ก็สามารถสอดเท้าใต้เบาะคนนั่งหน้าแบบนี้ได้เลย เวลานั่งเราเนี่ยเราจะไม่รู้สึกอึดอัดเลยครับ ถ้ามองจากด้านหลังมาด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ โอ้สวยนะ ออกแบบดี ด้านบนมีหลังคาสลูปนี้ด้วย คิดถึงเด็กเวลาที่แบบพระอาทิตย์ตกตอนเช้าอะไรเงี้ยครับ เวลาเปิดมันจะฟินขนาดไหน แล้วก็เบาะหลังสามารถปรับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ เนี่ยปรับปรับแยกได้ครับ ทั้งสองฝั่ง ตัวรถคันนี้ผมลองขับแล้วบอกได้เลย ขับดีมากครับ ขับดีมาก อัตราเร่งใช้ได้ครับ ไม่ได้อืดจนเกินไป การขับขี่ถือว่าคุ้มอ่ะ ราคาเท่านี้ แล้วก็ได้รถปี สิบเก้า หายากมาก ไปดูด้านหลังกันดีกว่า ห้องสัมภาระท้ายเป็นไง ก่อนไปดูห้องสัมภาระท้าย ตัวรถ MG ZS รองรับน้ำมัน E ยี่ อ่า ตั้งแต่ อี สิบ จนถึง อี แปดห้า ความหมายคือ อะไรก็ได้ที่เรียกว่าเบนซินน่ะ เติมได้ทุกอย่างเลย ด้านหลังมีโลโก้คำว่า iSmart นั่นคือความหมายรถยนต์คันนี้เมื่อเชื่อมต่อกับระบบมือถือ สามารถหาตำแหน่งรถยนต์คันนี้ได้ด้วย ห้องสัมภาระท้ายค่อนข้างกว้างเลยครับ แล้วก็ยางอะไหล่อยู่ด้านล่าง หลุมเดิมๆเลย หลุมเดิมๆสวยๆ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้น มีสครับเพจ ลูกค้าเดิมเขาจัดเต็มจริงๆ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริม ได้ชุดแต่งด้วยนะครับตัวนี้ ใครได้ไปคุ้มมากครับ สีแดงเป็นสีที่สวยครับ แล้วก็เป็นสีที่ลงโปรโมเตอร์ ไปดู ห้องเครื่องยนต์กัน โอเค ปกติถ้าเป็น แซด เอส ทั่วไป จะต้องมีเสาไม้ค้ำตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยลูกค้าเดิมเขา ไปเปลี่ยน เป็นค้ำโช้คแทน ตัวเครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินครับ ก็สร้างแรงม้าได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ดูแลง่ายครับ คันนี้ warranty จากศูนย์ยังเหลือ อัตราการสิ้นเปลืองก็โดยประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรในทางไกล ไฟ Daytime Running Light ครับ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอก โอเคครับ ก็จบกันไปครับสำหรับการรีวิว MG ZS หนึ่งจุดห้า X ตัวท็อปสุด รถที่ขายดีที่สุดของ MG แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ